สวัสดีครับผมตอสเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ หน่อยเองนะคะ
นะครับ หลังจากที่ผมกับหน่อยเนี่ยนะครับโหไม่ได้ทำคอนเทนต์มาแบบนานมากๆแล้วนะครับโหน่าจะมี 2-3 เดือนแล้วนะครับผมนะก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมนะวันนี้นะครับผมกับหน่อยก็มาทำคอนเทนต์ นะครับ จะมาสอนพูดนะครับภาษาไทยใหญ่แล้วกับภาษา vs ภาษาเหนือนะครับผมและก็พร้อมแปลให้ฟังด้วยกันนะครับผมนะโอเคครับเรามาเริ่มกันคำแรกกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะครับผมอ่ะ
โอ้ยลีลาแต่แต่
โอ้เมาหัวเลยนะครับผม โอเคครับคำแรกครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะเราจะให้หน่อยเป็นคนพูดภาษาเหนือก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็แปลแล้วค่อยพูดไทยใหญ่นะครับผมอ่ะ
สลิดก
แปลว่า อะไรครับ
ละลิกละลี
นะครับผมบางคำผมก็อาจจะแปลไม่ถูกนะครับอ่ะไทยใหญ่ก็อาจจะพูดทับศัพท์ได้ก็คือทับศัพท์ไปเลยก็คือพูดว่า สลิด สลิดนะครับผมนะก็ พูดได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าไทยใหญ่ดูอยู่นะแล้วรู้คำนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้ครับเนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ใช้คำนี้เลยก็เลยแบบไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับผมนะ
เป็นไตใหญ่แต่ก็เดียว
นี่เป็นคนใต้ของเต้เขาตรงนี้เป็นใต้เจ้าเมืองกึ่งพุ่นไหนคะนะ โอเคครับผมคำต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ใครหัน
แปลว่า
อยากเห็น
อยากเห็นนะครับผมนะไทยใหญ่พูดได้ว่า ใครหัน ใครหัน นะครับเหมือนกันนะเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะ แล้วอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกระทืบ ไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ตอสด้วยนะครับกระทืบกระทืบกระทืบ
กระทืบยังไงนะกระทืบยังไง
กดไลค์กดแชร์ให้ตอสด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตอสกับหน่อยด้วยนะครับเรามาคำต่อไปกันเลยนะครับผมนะโอเค
วอก
นะครับแปลว่า
ขี้จุ
คิจุ
โอ้ โอ้
มันกับเป็นภาษาเหนือเหมือนกันนะตะกี้นะครับ
บอกกับขี้จุเนี่ยคือ
ว่าคิจุก็คือโกหก
คำเดียวกัน
นะคือแปลว่าโกหกนะครับโกหกนะครับภาษาไทยใหญ่พูดได้ว่า เปียกเปียกเหรียญเหรียญเปียกอ่ะแล้วแต่จะพูดนะครับแล้วแต่เพื่อนๆไทยใหญ่จะเอาไปพูดกันเลย
อะอย่างก็
นะครับเปียก หรือว่าเปียกเหรียญนะครับ
เป็ด
เปียก
เป็ด
ครับ
อย่างก็
คำนี้มันอาจจะ
เป็ดเลย
โอเคนะครับเพื่อนๆคำนี้มันอาจจะพูดยากนิดนึงนะครับพูดได้สองแบบเปียก หรือว่าเปียกเหรียญนะครับก็พูดได้สองแบบนะคำว่าโกหกนะครับคำต่อมาเลยนะครับ
หากแตก
แปลว่า
อ้วก
อ้วกนะครับอ้วก นะครับผมนะ
อ้วกแตก
ภาษาไทยใหญ่นะครับก็พูดได้ว่า หาก หาก นะครับ หาก โอเคคำต่อมาเลยครับ
จะไปฟัง
จะไปฟังแปลเป็นไทย
อย่ารีบ
อย่ารีบนะครับอย่ารีบ ภาษาไทยใหญ่ครับพูดได้ว่าอย่าปีฮิปอย่าปีฮิป นะครับใครพูดตามได้นี่ก็คือตอนตบมือให้เลยนะลองพูดตามได้นะครับคำต่อมาครับผม
จะอั้น
จะอัน
อย่า
ที่แปลว่า
อย่างนั้น
อ๋ออย่างนั้นไทยใหญ่พูดได้ว่า เมียวนั่น เมียวนั่น
นี่นี่นี่เคยได้ยินแม่บอกเมียวเมียวเมียว
เมียวเมียวนั่นที่แปลว่า
เมียว
อย่างนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะคำต่อมาครับผม
เออ หอย
ที่แปลว่า
อิจฉา
นะครับ ภาษาเหนือคำว่าขอยใช่ไหม
ใช่
จางแปลว่าอิจฉานะครับไทยใหญ่พูดได้ว่า คำนี้เอาอีกแล้วครับเป็นคำที่ยากสำหรับตอสอีกแล้วครับ เพราะว่าผมเป็นไทยใหญ่ปลอมครับผม ซึ่งคำว่าอิจฉาเนี่ยไทยใหญ่มันน่าจะมีนะแต่ตอนไม่รู้อีกแล้วว่า คำว่าอิจฉาไทยใหญ่ท่านไหนที่ดูอยู่แล้วรู้คำนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับผมคำต่อมาแล้วกันครับ
อะหยัง
แปลว่า
อะไร
เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินนะพูดภาษาเหนือดังๆหน่อยเมื่อกี้อะไรนะ
อะหยัง
แปลว่า
อะไร
อะไรไทยใหญ่พูดได้ว่าอีสัง อีสังนะครับผม ตกใจหมดเลยโอ้โห สะดุ้ง
เธอไปทำอะไรมา
ปิดดีกว่ามันเมื่อกี้มันพูดเองอะตกใจหมด
โอ้ย
นะครับ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
โอเค
แต่รูปโหลดละ
เมื่อกี้คำว่าอะไรนะ เมื่อกี้คำว่าอะไรนะ คำเมื่อกี้ที่พูดไปเมื่อกี้อะไรนะ
จำไม่ได้อะหยัง
อันยัง ใช่ไหมใช่เหรออันยังพูดไปยัง
อะหยังไง แปลว่าอะไร
โอเคโอเคพูดไปแล้วโอเคคำต่อมาเลยครับผม
วันศีล
แปลว่า
วันพระ
วันพระ ไทยใหญ่พูดได้ว่า อะไรอ่ะเป็นไทยใหญ่ปลอมอีกแล้ว ทุกสถานการณ์ วันพระ
เออ
วันพระเหรอ ส่วนมากแม่ผมก็จะพูดว่าวันศีลวันศีลเหมือนกันนะครับเหมือนคำภาษาเหนือใช่ไหม ภาษาเหนือพูดว่าไงนะ วันศีลใช่ไหม
วันศีล
วันศีลเหมือนคล้ายๆกันเลยไทยก็จะพูดว่า วันศีลนะครับซึ่งแปลว่าวันพระนะครับผมเนาะโอเคตอนขออีกสัก2คำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาต จบคลิปแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ตอนไม่อยากให้มันยาวจนเกินไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าตอนกับหน่อยมีเวลาว่างก็จะมาทำคอนเทนต์สอนพูดไทยใหญ่กับภาษาเหนืออีกนะครับผมเนาะโอเคใครดูถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมคำต่อมาเลยครับผม
บะกล้วยเตด
บักเปยเต้
เอาไหมสำเนียงมาได้
อะไรอย่างก็
บักกล้วยเตด
บอกค่อยติด
อันนี้คือเป็นทางเชียงใหม่จะฮ้องบักกล้วยเตด
โอเค นะครับ บอกค่อยติดที่แปลว่า มะละกอนะครับไทยใหญ่ก็พูดว่าหมากสร้างพอ
อ่า
หมากสร้างพอนะครับผมนะพูดไม่ยากคำนี้ครับลองพูดตามกันได้นะครับผมคำสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆครับโอเคคำต่อมาครับคำสุดท้ายเลยนะครับ
อันนี้ของโปรดป่ะ
ครับผม
ส้มเกี้ยงเขียวหวาน
อะไรก็
ส้มเกี้ยงเขียวหวาน
ที่แปลว่า
ส้มเขียวหวาน
แปลเป็นไทยว่าส้มเขียวหวานนะครับผมเนาะ ภาษาไทยใหญ่นะครับพูดได้ว่าหมากเจาะ หมากเจาะ นะครับมันก็ตลกนิดนึงนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ 4-5 คำอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรู้คำไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่เป็นภาษาเหนือแล้วก็ที่เป็นภาษา ไทยใหญ่นะครับผมเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ ใน EP หน้าครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย